พี่ออมยืนยันหน่อยว่ารักกันดี
ความสัมพันธ์
ใช่ก็ว่าชีวิตทุกวันนี้ความรักอะมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีอยู่แล้ว
อ่า
มันมีวันที่เราต้องนอยบ้าง หรือมีวันที่เรารักกันโหสุดๆปานจะกลืนกินอยู่แล้วมันคือชีวิตจริงอะค่ะ
จากกระแสข่าวลือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ ที่มีข่าวเมาส์เนี่ยออกมาเมาส์แรงเลยว่าไฮโซหนุ่มหล่อแฟนของนางเอกสาวหน้าเด็ก ได้เปิดคอนโดหรูคั่วพริตตี้สาวค่ะ ซึ่งหวยนะคะก็ไปตกที่หนุ่มแอมพิธานไฮโซหนุ่มหล่อแฟนของนางเอกสาวอย่างสาวออม ที่ได้ฉายาว่าเป็นนางเอกสาวหน้าเด็กตลอดกาลนั่นเองค่ะ และล่าสุดนะคะ ทางด้านสาวออมนี่ก็ได้ออกมาเปิดใจว่าข่าวลือดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริง และความสัมพันธ์กับหนุ่มแอมเนี่ยนะคะ ก็ยังรักกันดีไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับเรื่องราวนะคะจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวทีวีพูลรู้ดี Recap จะพาทุกคนไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
อันนี้มีข่าวลือมีอะไรก็ไม่เป็นความจริงเลยเลยค่ะที่อย่างเดียวเลยออมไม่โฟกัส คือถ้าออมโฟกัสคือออมทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันมีสิ่งที่ออมต้องทำเยอะ ถ้าออมมานั่งคิดว่าเฮ้ยอ๋อมีข่าวอีกแล้ว ข่าวลือตรงนี้ คนนี้พูดอย่างนั้น คนนั้นพูดอย่างนี้ แล้ว มันไม่จบที่เราไปตามอ่านหรือตามคิดฟุ้งซ่านเราถามไปเลย ถามคนของเราอยู่ข้างๆเรา เราถามไปเลยอะไรจริงไม่จริง มันก็ก้าวข้ามผ่านไป ฉะนั้นเราต้องไปเปลี่ยนโฟกัสว่าเราจะทำอะไรวันนี้พรุ่งนี้งานอะไรที่เราต้องทำแล้วเราจะต้อง ไม่ฟุ้งซ่านอะไรแบบนี้ค่ะเขาไม่ต้องห่วงเลยอ่ะเขาเป็นคนที่จัดการวิธีคิดความคิดความรู้สึกเขาได้ดีมากๆ แบบ คือมันไม่ใช่ว่า ignorant นะคะแต่ว่ามันเป็นการที่พอเรารู้แล้วเราถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ใช่ แล้วเราก็มีสิ่งที่เราต้องทำเพราะว่าเราห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้ เราห้ามคำพูดคนอื่นที่จะพูดต่อไปไม่ได้จริงๆ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือวันนี้พรุ่งนี้เราจะทำอะไร แล้วเราคนที่เขาอยู่ข้างๆเรา ความรู้สึกแล้วเรา recheck กันแล้วมันโอเคหรือเปล่า เท่านั้นเราก็จบแล้วเราก็ไปทำงานของเราอะไรแบบ
พี่ออมยืนยันหน่อยว่ารักกันดี
ความสัมพันธ์
ใช่ก็ว่าชีวิตทุกวันนี้ความรักอะมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีอยู่แล้ว
อ่า
มันมีวันที่เราต้องนอยบ้าง หรือมีวันที่เรารักกันโหสุดๆปานจะกลืนกินอยู่แล้วมันคือชีวิตจริงอะค่ะ เพราะว่าชีวิตจริงมันก็ดำเนินไปอย่างนี้ในทุกๆคู่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะเป็นดาราหรือว่าคนมองเห็นในจุดนี้ก็จะมีคำถามบ้างแต่ออมก็พร้อมจะตอบนะคะ
อ่า
ก็ เดี๋ยวก็ผ่านไป
แต่ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือเราไม่เก็บไม่ซ่อนแน่นอนบอก
ใช่ เพราะว่ามันจะง่ายกับชีวิตเรามากกว่าด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
สำหรับข่าวต่อไปค่ะทุกคนค่ะจะเป็นข่าวเกี่ยวกับอะไร จะมีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงคนไหนมาอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวทีวีพูลรู้ดี Recap จะมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ